ในหัวข้อนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการแปลงนะครับสมการที่อยู่ในรูปสมการยกกำลัง ให้อยู่ในรูปของสมการโพลีโนเมียลนะครับ ก่อนอื่นคลิกที่ Math Smart Math ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ออกคำสั่งอย่างเช่น เปิดวงเล็บ A บวก B ปิดวงเล็บ ชิปแล้วก็เครื่องหมายลูกศรชี้ขึ้นเนี่ยนะครับ ก็คือยกกำลัง ยกกำลังสองนะครับ เท่ากับนะครับ กด Ctrl แล้วก็เครื่องหมายมากกว่า กด Enter นะครับ ด้านบนเขียนคำว่า expand นะครับ ตอนนี้นะครับ สูตร a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก สอง เอ บี บวก b กำลังสองนะครับ สูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรตั้งแต่มสองนะครับที่เราเคยเรียนไป นี่ก็จะเป็นสูตรเป็นการแปลงนะครับจากสมการในรูปของยกกำลังเป็นสมการโพลีโนเมียลนะครับนี้โดยใช้โปรแกรม mathcad เวอร์ชันห้า นะครับ นอกจากนั้นก็ยังทดลองเปลี่ยนนะครับขนาดของยกกำลังนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้ หรือจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ อย่างเช่นเราเขียนคำว่าหน้า หน้า แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ก่อนนะครับ มาเป็นอังสนา ยู พี ซี หน้า เปลี่ยนขนาดหน่อยนะครับ หน้า แล้วก็หน้าบวกหลัง ทั้งหมดยกกำลัง ยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับนี่ก็เป็นการแปลงสมการยกกำลังมาเป็นสมการโพลีโนเมียลอย่างง่ายๆด้วยโปรแกรม mathcad ห้า นะครับ